สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำงานหน้าที่ 3 นะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพและเขียนคำตอบตามรอยประ เดี๋ยวเรามาอ่านทีละคำนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ใบ บอไอใบ คือใบไม้นะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ต้นไม้มีใบ ต่อมา ผล ผอโอลอผล ต้นไม้มีผลไม้นะคะเด็กๆ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของต้นไม้นะคะ ต่อมา ดอก ดออกอดอก ต้นไม้มีดอกนะคะ นอกจากจะมีใบมีผลแล้วยังมีดอก ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยประทีละตัวเลยนะคะ ลากเลย ใบ ผล สุดท้ายนะคะ ดอก เมื่อลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ระบายสีภาพให้สวยงาม จากนั้นถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ